ผมเคยบอกกี่ครั้งแล้วว่า ถ้าศรัทธาเนี่ยมันถึงจะถูกหวย ให้คุยกันก็อย่าคุยแต่เรื่องหวย ให้ดูเรื่องอื่นอาจารย์ด้วย เพราะว่า เอ้า ถ้าเอาแค่หวยมันก็ได้ อาจารย์ไม่ใช่มาไลฟ์ทุกวัน นานๆ อาจารย์ไลฟ์ทีนะครับ เราก็มาถามข่าวกันบ้าง ถามสารทุกข์สุขดิบว่า เออ เป็นยังไงเนี่ย ไม่ใช่ว่า ขอหวยแน่ ขอหวยแน่ บางคนก็มีนะ อาจารย์อยู่ในห้องผ่าตัดนี่ ขอหวยหน่อย ขอหวยหน่อย ไม่ดูสถานการณ์ ก็เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับ ตอนนั้น ผมป่วยอยู่ก็ขอหวยหน่อย ขอหวยหน่อย แต่บางคนนี่ก็ดีนะครับ อาจารย์เป็นยังไง อาจารย์หายไป เซาป่วยไปนี่ คอมเมนต์แบบนี้นะ ผมโคตรชอบเลย เพราะว่าทุกคน ผมไม่ได้คิดว่าทุกคนเป็นคนอื่นนะ ผมคิดว่าทุกคนที่ดูไลฟ์ผมอยู่เนี่ย ติดตามมาหนึ่ง ผมคิดว่าทุกคนคือคนในครอบครัวของผม ผมจึงใส่ใจ งวดที่แล้วผมทั้งป่วย ผมมาร้อง ผมนั่งร้องไห้ไลฟ์สดจนจบนะครับ ผมใส่ใจ ผมคิดว่าเป็นพี่ผม เป็นน้องผม เป็นแม่ เป็นน้า เป็นอา เป็นปู่ เป็นย่า ใช้แทนตัวเองว่าแม่กับอาจารย์ได้นะครับ ใครที่ อ่ะ แม่อย่างนั้น ผมไม่ว่านะ ผมเป็นคนง่ายๆ เข้าถึงง่าย ใจ ใครที่เคยเจอผมจะรู้เลยว่า เฮ้ย อาจารย์น็อตตี้นี่ เขาไม่หยิ่งว่ะ เขาน่ารักว่ะ เขาพูดเก่ง ใช้ว่าแม่หรือว่าอะไรกับอาจารย์เนี่ย อาจารย์ไหว้หมดนะครับ ไม่ต้องกลัวอาจารย์เห็นที่ไหน อาจารย์น็อต ผมไหว้ก่อนด้วยซ้ำ ถ้าใครเคยเห็นผมแค่ทักชื่อผม ผมไหว้ก่อน พี่แคทเปอร์ สวัสดีครับ ผมไหว้ก่อนด้วยซ้ำ เราเป็นอาจารย์เนี่ย คนเคารพนับถือเรา แต่ถ้าเรายังปฏิบัติไม่ได้ ทำไม่ได้ เราจะไปสอนคนอื่นทำไม จริงไหม ถ้าเรายังกินเหล้าอยู่เนี่ย เรายังเมาเหล้าอยู่เนี่ย เราจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง ถ้าเรายังทำไม่ได้ ฉะนั้นสำหรับผม ผมก็เลยไม่กินครับ เวลาที่คิดย้อนหลังไปตอนที่มันลำบากเนี่ย ผมเข้าใจเลยพี่ๆ แม่ๆ ทุกคนที่ดูไลฟ์ผมเนี่ยลำบาก ถ้ารวยแล้วเขาไม่มาดูหรอก จริงไหม เขาจะมาหวังทำไมกับหวย ผมก็เลยอยากให้เราเป็นเหมือนครอบครัวกัน ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่หวย แต่ว่าให้เราพูดคุยกันบ้าง ถามข่าวอาจารย์บ้าง ผมถามข่าวกลับบ้าง เหมือนผมป่วยอยู่เนี่ย บางคนเนี่ยหวยอะไรหวยอะไร แต่ไม่เคยจะถามเลยว่าอาจารย์เป็นยังไงใช่ไหม แต่อาจารย์ก็ไม่เคยถือโทษ เพราะนั่นคือหน้าที่ของอาจารย์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยลำบาก ลำบาก เอาใครไม่ลำบาก เอาเตะปากผมได้เลย แล้วทำไมผมถึงไม่ทิ้งทุกคน เพราะผมก็เคยลำบากมาก่อน ผมบอกกับปู่ไว้ว่าถึงวันนี้ผม จริงๆ ผมไม่ต้องมาเหนื่อย ไม่ต้องมานั่งไลฟ์สด ไม่ต้องมาให้หวย ไม่ต้องมาให้คนด่า ไม่ต้องมากดดันตัวเองก็ได้ แต่ผมเลือกที่จะทำ เลือกที่จะกดดันตัวเอง จนถึงขั้นผมเป็นโรคโรคหนึ่งที่ชื่อว่าโรคแพนิค พี่วูดดี้ก็เป็น พุทธ ผมเป็นแพนิค พี่หนุ่มกรรชัยก็เป็น เคยเป็น เพราะว่าอะไร เพราะผมกดดันตัวเอง ผมแบกความหวังคนทั้งประเทศไว้ เห็นงวดที่มันหลุดไหม ตัวเน้นเรา 31 กรกฎาคม ผมร้องไห้เกือบตาย จนผมเข้าโรงพยาบาล เครียดลงกระเพาะนะครับ อ่ะ ฟังนะ ขออย่างหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวพาขอขมากรรม เวลาหวยมันหลุดนะ ทุกคนอย่าไปท้อ ทุกคนอย่าถอดใจอยากผม ขอให้ทุกคนเชื่อมั่น มันหลุด มันก็ต้องมีเข้านะ ดีกว่าเราไปคิดเองนะ อาจารย์อย่างน้อยสถิติอาจารย์ อาจารย์ก็ให้แม่นนะครับ เหมือนงวดที่ 1 กรกฎาคม 605 สามตัวเม็ดเดียว 16 กรกฎาคม 30 ธูปปู่ แล้วงวด 31 กรกฎาคมมันเข้าแค่รูด 5 แต่ตัวเจาะเราหลุด ขอบคุณพี่เจนนะครับ ดาว 99 ดวง แล้วมางวดที่ 16 สิงหาคนนี่ตามน้อย 79 เราเนี่ย 76 เราเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่างวดที่ 31 มันหลุด อย่าไปท้อ ถ้าหลุดแค่งวดเดียวตามต่อ สู้ต่อไป ดีกว่าไปคิดเอง เลขอาจารย์มีแค่สี่คู่ ทุกคนอย่าไปตัดออก ให้ทุกคนอาศัยดวงอาจารย์ รูดได้ก็รูด ทุกคนบอกว่าทุนน้อย ทุนน้อยก็ซื้อตัวละ 5 บาท ซื้อทุกตัว อันนี้การซื้อเลขเป็นเรื่องสมมุตินะครับ ซื้อทุกตัว ขอบคุณพี่ชนทิชาดาว 50 ดวงนะครับ เพราะว่าอะไร เห็นไหมงวดก่อนนี่มันมีอะไร มันมี 74 มี 76 มี 79 มี 49 เนี่ย สี่คู่เนี่ย บางคนเลือกเอาแค่ตัวเดียว มันจังออกตัวเนี่ย จริงๆ ถ้าซื้อหมดเนี่ย หมดตัวละ 10 บาทนี่ หมดบ่พอ 100 ถูกมาได้ 900 ได้ค่าแนวกินตั้งหลายมื้อ ฉะนั้นทุนน้อยก็เล่นตัวละน้อยๆ ตัวละ 5 บาท พอได้ค่ากับข้าว มีข้าวมี เราจะรวยเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ถูกรางวัลที่ 1 ทำยังไงล่ะ ถึงจะรวย ก็ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ งวดละใบสองใบแค่นั้น คนมันจะรวยเนี่ยนะ มันก็ถูกนะครับ เราก็เล่นตามทุนเรา เราจะไปซื้อ 20 บาทแล้วหวังรวยเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นก็ขอปู่ว่า เออ ถ้าหนูมีดวงมีวาสนาก็ขอให้หนูถูกรางวัลที่ 1 นะครับ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ถือว่าเป็นเงินเทวดานะครับ เนาะ โอเค ที่ลูกศิษย์เห็นอาจารย์ผอมไม่ใช่อะไรหรอก อาจารย์ไม่เคยผอมไงแต่ก่อน ไล่ไปวิ่นหัวไป <laughs> อ่ะ นะครับ พูดเรื่องนี้ทีไรตาแดงทุกทีเลย อ่ะ FC น้ำปลาร้า ใครจะบูชาวัตถุมงคลก็ค่อยทักไลน์ไปบูชานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้แคปหวยก่อน อ่ะ เราเอาที่ออมสินกันก่อน แล้วก็ อ่ะ ขอพูดอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่จะให้แคปหวยเป็นเรื่องสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ทุกคนก็รู้ว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้ว อาจารย์ได้ไปที่ภูทับเบิก อาจารย์ก็เลยไปไหว้ขอพรที่วัดป่าภูทับเบิก ซึ่งอาจารย์ก็ไลฟ์สดบรรยากาศในวัด ซึ่งทุกคนก็ได้ดู บางคนก็ไม่ได้ดู บางคนก็ไปดูย้อนหลัง ซึ่งอาจารย์ถ่ายไปถ่ายมาอาจารย์ไปเห็นธูปธูปหนึ่ง มันเป็นเลข 459 อาจารย์ก็เลยไลฟ์สดว่า เฮ้ย เลขตัวนี้สวย ตรงกับ 59 เราเลย เออ น่าจะมาตัวนี้แหละ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าของใคร เพราะว่าคนมันไม่รู้ใครไปบ้าง ใช่ไหม ไลฟ์สดเสร็จ อาจารย์กลับมาที่พัก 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 มีลูกศิษย์ FC ทักมาบอกว่า อาจารย์ ธูปที่อาจารย์ไปไลฟ์สดน่ะ ของหนู ผมบอก เอ้า มันบังเอิญขนาดนั้นเหรอ คนมีเป็นแสนเป็นล้าน แล้วผมมาตั้งไกลเนี่ย จากนามนมาเพชรบูรณ์เนี่ย แล้วไปอยู่ตั้งสูงๆ อ่ะ ของหนู ไม่ใช่ของหนูนะ ก็หนูบูชาจากอาจารย์ เอ้า เป็นธูปของผมอีกเนี่ย เป็นธูปชุดนี้ของผมอีก แล้วผมไปเห็นธูปตัวเองอยู่บนภูเขาบนภูทับเบิก วัดป่าภูทับเบิก มันบังเอิญเกินไปไหม ผมจนขนลุก ผมบอกลูกน้อง เฮ้ย พวกมึงเชื่อกูไหมวะว่าธูปนั้นของกู พูดกับลูกน้องเนาะ ภาษานี้ ลูกน้องบอก แล้วไปจุดตอนไหน เจ้าไปจุดตอนไหน ผมเลยบอก ถ้าไม่ใช่เนี่ยให้ตายเลยเนี่ย ก็เลยเอาแชทให้พวกมันดู เชื่อไหม ขนลุกครับ มันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ ผมไปตั้งกวงตั้งไกล ไปอยู่ตั้งบักสูงเนี่ย ไปเห็นธูปเจ้าของ อยู่เทิงหั้น 459 ต้องตัดเล่นเลย 45 49 59 เนี่ย ไปอยู่ คือลูกศิษย์ทักมาคือขนลุกเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้ไงที่อาจารย์ขนลุกเนี่ย และเป็นธูปผมนะ เป็นธูปของผมที่บูชาไปจากผมไปจุดอยู่นั่น ผมก็ถ่ายเล่น เพราะว่าผมไลฟ์สดไป ผมไปเจอเลขมันสวย ผมก็เลยถ่ายนะ แล้วบอก มันไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญ ฉันเป็นคนหูหนวกค่ะ เดี๋ยวจะเอารูปให้ดูนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเอารูปให้ดู ใช่ไหม มันเป็นไปได้ไง คนมีเป็นล้านเป็นแสนน่ะ ไปเจออยู่บนนั่นนะครับ ครับ อ่ะ ใครจะดูเลขธูปครับ ทุกคน อ่ะ พิมพ์คำว่าเลขธูปมาให้อาจารย์หน่อย ขอเคลียร์แชทหน่อยเดียว ใครจะพูดอะไรกับอาจารย์เราค่อยพูดกันต่อเนาะ เดี๋ยวบางคนเขาง่วงนอนกันแล้ว เพราะว่ามัน 4 ทุ่มแล้ว ต้องขออภัยทุกๆ คนนะครับ ที่อาจารย์วันนี้ก็พูดยาวไปนะครับ ไม่ให้หวยสักทีนะครับ คืออาจารย์ไม่ได้คิดอะไรหรอก อาจารย์แค่อยากคุย อาจารย์เหงา ธูปปู่งวดนี้อาจารย์จุดได้ 525 ครับ ซื้อง่ายมาก 25 กับ 55 ออนอตตี้เป็นกันเองมากนะครับ เจอตัวจริงแล้วน่ารัก เทวดาเดินดิน เป็นกำลังใจให้ตามอาจารย์มาตลอด กดแชร์ พี่บูบอก อยากไปตำหนักมาก นะครับ เห็นไหมธูปปู่ อ่ะ แคปแล้ว หมื่นคนนี่แคป แคป 525 ครับ ไม่มีอะไรเลย ก็ซื้อ 25 กับ 55 แค่นั้นแหละ ธูปปู่ แล้วก็ซื้อ 525 นะ ออเหงาพรุ่งนี้รวยเด้อ เหงาอีหลีครับ เป็นโรคนี้ด้วย เป็นโรคแพนิค บางครั้งมันก็ออกทางซึมเศร้านิดนึง <coughs> เดี๋ยวไล่เลขให้ อ่ะ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดเต็ม อันนี้อันเดียวกันแหละ แต่นี่มันเลขเต็มเฉยๆ แล้วก็ออมสินเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ธูปนี่ซื้อได้ทั้งออมสินเด้อ กับรัฐบาลไทยเด้อ 5 นี่เด่นมาก กาแฟอร่อยครับ 5 เด่นมากเลย อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าอาจารย์จะเล่นตัวไหน อ่ะ ฟังนะ ใครไม่ทันหวย เดี๋ยวทวนให้อีกรอบหนึ่ง อาจารย์ชอบ 459 กับ 895 นี่ เล่นหกประตู อาจารย์ชอบตัวนี้ แล้วก็กันกลับหัว 658 ไว้นิดหน่อย ตัดเล่นอาจารย์ก็ตัดเล่น 98 95 58 แล้วก็ 94 แล้วก็ 45 อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่แหละ ครบสูตรเลย เล่นแค่นี้ผมอ่ะ ส่วนเลขธูป เลขธูปผมชอบ มัน 525 มันซื้อง่าย เราก็ซื้อ 55 กับ 25 แค่นั้น แล้วก็สามตัวก็ซื้อ 525 จบเลย มันเป็นเลขหาม ใช้ทุนน้อย ใช่ไหม ซื้อง่ายไหมเลขธูป ซื้อง่ายไหม 525 กับ 55 แค่นั้นนะครับ ซื้อง่ายมากสำหรับเลขธูป นะ 525 กับ 55 นะครับ ออกเสียงนะครับ 98 58 94 เม็ดเดียว 95 อาจารย์กันกลับหัวไว้ก็คือ 65 คนดู 12,000 เนี่ยเพจสำรองคนดูตั้งหมื่นกว่า เป็นไปได้ไง อ่ะ ชุดเต็ม ชุดเต็มเป็นชุดนี้ครับ อ่ะ ชุดเต็มเป็นชุดนี้ อันนี้ชุดเต็มนะครับ ใครอยากได้ชุดเต็มก็เอาไปนะครับ ทุกคนรักอาจารย์ ขอบคุณนะครับ ผมไปติดต่อขึ้นแล้วครับ บอกรอทางน้อยติดต่อกลับได้แน่นอนพี่ออฟ